สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูนะคะว่าเด็กมอศิลป์รู้จักกฎหมายล้มละลายหรือไม่ ขออนุญาตนะครับ
จ้า
เออหนูมาจากคณะนิติศาสตร์ครับชื่อเยล
อ่า
เอ่อช่วยช่วยเราหน่อย
อ่าป้าเล็กชื่อป้าเล็กอยู่โรงอาหารสองค่ะแม่บ้านนะคะ
ป้าเล็กรู้ไหมครับว่าการล้มละลายคืออะไรครับ
รู้ค่ะ คือเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ได้ล้มละลายค่ะ แล้วก็เหมือนว่าลงทุนไปสักสองล้านได้กลับมาครึ่งล้านอะไรแบบนี้ค่ะล้มละลายค่ะแล้วก็ฟื้นฟูมาไม่ได้ก็คือล้มไปเลยค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนะคะ มาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ ขอถามหน่อยนะคะว่ารู้หรือไม่ว่ากฎหมายล้มละลายคืออะไรคะ
ไม่รู้
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนะคะ มาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแอนค่ะ
รู้หรือไม่คะว่ากฎหมายล้มละลายคืออะไร
รู้ค่ะ
สาม
สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยทักษิณคณะนิติศาสตร์ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบุริศครับ
รู้หรือไม่คะว่ากฎหมายล้มละลายคืออะไร
ไม่รู้ครับ
สวัสดีค่ะ มาจากคณะนิติศาสตร์นะคะ พี่ทำอยู่องค์กรไหนคะอยู่ส่วนไหนของมหาลัยคะ อ๋อพี่รู้หรือไม่คะว่าการล้มละลายของบุคคลธรรมดามีกี่ประเภทคะ
ไม่ทราบ
โอเคค่ะ
ครับมาจากคณะนิติศาสตร์นะครับ ชื่อเยลครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อวุ้นค่ะมานามาจากคณะมนุษย์ค่ะ
รู้หรือไม่ครับว่ากฎหมายล้มละลายคืออะไร
ไม่รู้ สวัสดีค่ะ ชื่อซันมานะคะ มาจากคณะนิติศาสตร์ชื่ออะไรคะ
ชื่อตาค่ะ มาจากคณะวิทยาลัยการจัดการและการพัฒนา
พอจะรู้ไหมคะว่ากฎหมายล้มละลายเนี่ยคืออะไร
ไม่ทราบ
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากคณะนิติศาสตร์นะคะ ชื่อเยลชื่ออะไร
ชื่อจ๋าค่ะ มาจากคณะวิทยาลัยการจัดการค่ะ ชื่อเชียร์ค่ะ มาจากสาขาวิทยาลัยตำรวจ
เออรู้หรือไม่ครับว่ากฎหมายล้มละลายคืออะไรครับ
ไม่รู้ ไม่ทราบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซันมานะคะ มาจากคณะนิติศาสตร์ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเปียค่ะ มาจากคณะวิทยาลัยการจัดการค่ะ
พอจะรู้ไหมคะว่ากฎหมายของการล้มละลายของบุคคลธรรมดามีกี่ประเภทคะ
ไม่ทราบ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ หลังจากที่พวกเราได้ไปสัมภาษณ์นิสิตและบุคลากรในมหาลัย จึงทำให้รู้ว่านิสิตและบุคลากรส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าการล้มละลายคืออะไร พวกเราได้ อธิบายและให้ความรู้เกี่ยวกับการล้มละลายว่ามันคืออะไร ซึ่งเนื้อหาจะปรากฏตามชิ้นงานที่แนบไว้ท้ายคลิปค่ะขอบคุณค่ะ